หนึ่งวัยรุ่น All New ครับผมใครกำลังตามหารถเชิงพาณิชย์อยู่คันนี้แนะนำเลยนะ ไมล์น้อยๆ อันดับต้นๆของเต็นท์เลยนะครับผมไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นเองกับ All New ปี 2020 ครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ 379,000 บาทครับผมไฟเดิมไฟเดิมนะจ๊ะยางนี่พร้อมวิ่งลุยแน่นอนนะครับมาดูภายในตู้ดีกว่าว่ามันจะสวยอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านี่ข้างในกระปูไม้อัดให้เรียบร้อยครับผม liner ไม่มีขนของหนักนะครับผมไม่มีชำรุดไม่มีสึกหรอเลยนะจ๊ะตู้ยังสวยขนาดนี้เราไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าว่ามันจะสวยอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าไปครับผมมาในห้องผู้โดยสารครับผมสิ่งแรกที่เห็นก็คือจะเป็นพวงมาลัย3ก้านของอีซูซุนั่นเองเนาะส่วนหัวเกียร์นี่เขาเปลี่ยนมาให้แต่ถ้าใครไม่ชอบนะแต่ผมเปลี่ยนของเดิมให้ไม่ใช่ปัญหาครับผมใหม่ไม่ใหม่ดูสีไม่ยังไม่แกะออกจากถุงทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ แล้วแถมคันนี้ไมล์แท้แค่ 50,000 โลครับผมเนาะแล้ววิทยุซีดีเป็นของตรงรุ่นเลยของศูนย์เลยนะครับผมใครตามหาคันนี้อยู่นะหรือว่าต้องการดูรถคันจริงเอาไปวิ่งงานนะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับที่กฤษฎากู๊ดคาร์ผมมีรถเชิงพาณิชย์ที่คุณเลือกมากกว่า100 คันอย่างแน่นอนนะและแต่ละคันที่สภาพสวยๆดังนั้นเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะจ๊ะหรือว่าใครสงสัยแล้วก็คอมเมนต์ไว้ละกันวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ